สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะ พาเข้าป่ามาหาเก็บเห็ด พี่ตะวันกำลังย่างมาย่างแยกกันจ้ะ เราย่างมานำก้น พาผู้เฒ่ามาหาย่างเลาะป่า โอ้พี่ เฮ้ยดอกนิดหน่อยเพิ่นสับลาบอยู่ ดอกเล็กๆสับลาบอยู่ กำลังใหญ่ ไปหาต่อจ้ะ ถ่ายย้อนแสงพ่อแม่พี่น้อง มาย้อนออกต่อนี่ คุณนะจ้ะ อยู่ใต้ก้นพุ่นมาอุ้ย มาซักลงขี้ตุ่มซะเนาะเนาะ โอ้ยพุ่นนะ โอ้ โอ้ย โอ้ยเอายาโอเค แดดดีๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะสวยๆยังคะ <laughs> ใบเพชร <laughs> ใบเพชรกับใบทองมานำกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปุ่น ยางเลาะปลาอยู่กำลังหาเห็ดเพิ่นว่าจอยตาดีเพิ่นบ่ได้พออยู่ ไปหากันต่อค่ะจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ จับอ้อมต้นไม้อยู่พุ่นน่ะ สุดยอดบ่ พุ่นน่ะจ้ะ อืม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ย แต่พ่อเล่มอยู่จ้ะ เล่มตรงละนิดละหน่อย เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เห็นเห็ดละเอิ้นใส่น้องจอยนี่เด้อ ว่าเห็ดอยู่นี่มันมี ให้พี่สวรรค์เป็นยางขึ้นไปทั้งเทิงผู้เดียวสิพาขึ้นย้อนขึ้นไปเก็บมุมอยู่ข้างๆลานจอดรถพุ่นจ้ะ ป่านี่บ่ค่อยมี เบิ่งแดดดีดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ พี่ หน่อยแน่ๆพี่ มันละเกิดอยู่พี่ พี่ดอกหนึ่ง เกิดอยู่ใต้ขอนไม้พี่จ้ะ คุณน่ะ ไปทางใดเราไว้เพชรข่อย ไปทองยังบ้านไปหอดไซไว้เพชรไปหอดไซแล้ว มึงดอกนิดหน่อยมันจ้ะ มันพ่อเอาดอก มีบ่ขอนน่ะ ขอนนี้ก็บ่มี โอ้นี่ดิ ห้ามดูผิด <laughs> แล้วพี่ โอ้ ไต่ขอนพี่ หลุดออกมา หลุดเพิ่นออกมา บ่เป็นแต่มีเห็ดก็มีบางเที่ยก็ได้ อือเป็นไงต้อง เห็นนะโอ้โห พี่นะ มึงแน่นี่ โอ้บุญนครตัวหนาแต่ว่ามันยังยังหน่อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ พี่ ถ้าย้อนแสงนี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกนึง โอ้พี่ ถึงปลายใหม่พี่โอ้เฮียเฮีย พี่นะโอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ กล้องจอยคือเป็นบ่ชัด พุ่น พี่ฉันไปไหมพี่อีกดอกนึงโอ้ย น้อยๆแน่ๆกำลังเกิดเต็มอยู่จ้ะ พี่สุวรรณยังไปใช่แล้วเนาะเนาะ พี่มาเบิ่งคอนพี่ ดอกกำลังพ่อแกงจอย ของจอย เฮียไหมล่ะเก็บขึ้นมา จ้ะดอกน้อยๆนี่เพียบอยู่ หาตัวจ้ะ เห็ดหูหนูเหลืองพ่อแม่พี่น้อง เห็ดหูหนูเหลือง พุ่นน่ะเพิ่นกำลังกอดกันอยู่พุ่นเฮ้ย งัดออกคือเก่า จักสิได้มาอีกยามใด <laughs> แน่นอนแน่ๆงัดเอานับแนว พี่ พี่จ้ะ พุ่นน่ะ เป็นสั่นเป็นสั่นนี่พุ่นน่ะ เฮ้ยคักบ่ สุดยอดนะจ๊ะเนาะ เก็บเอาฮอดกาบใหม่ <laughs> เห็ดมันเห็ดมันหน่อยไรเก็บเอาฮอดกาบใหม่พระเจ้าจอย มาเด้อจ้ามาเด้อมาฟินฟิน เก็บเห็ดของหนูกับน้องจอยมื้อนี้ แดดดีฝ้าวมากเขาป่าฝ้าวทำเวลา เดี๋ยวเสียวอันอู้ยพี่นะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่นะเห็นบ่พี่นะ พี่นะ เดี๋ยวเสียวอันอาทิตย์ไปส่งในเมืองจ้ะ เพิ่นให้เวลาเก็บเห็ดสองชั่วโมงเพิ่นสิไปเรียนร้านเสริมสวยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง พี่ โอ้ พุ่นน่ะ นี่ดอกหนึ่ง ไป ไปร้านเสริมสวยเพิ่น โอ้พี่ อืมอืม กำลังใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังใหญ่กำลังใหญ่ แต่ว่าดอกใดกำลังพอดีนะจอยก็เก็บเอาละนี่ ดอกน้อยๆจังสินะจอยมัก อ๋อพี่สวน แล้วไปทางใด แม่นมาจ้านี่ แม่นนี่ก็แม่นนี่พี่น่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ อยู่ข้างล่างพี่น่ะ นั่นดอกน้อยๆน่ะสับลาบเพิ่นเอาไว้นั่นละ ต้นนี้ไงพี่ นี่ว่าจุ่มขอนพุ่น นี่ดอกใหญ่บ่จ๊ะ นี่อยู่พี่ข้างล่างพี่ ดอกสีเข้มขนาด ถ้าดอกสำนีจอกกระสิเล่มเอานี่ น้อยๆแน่ๆนี่ ดอกกำลังอวบกำลังอัน ฉันก็บ่ปล่อยให้เธอลอยนวล ดอกน้อยๆเป็นซับลาบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ จุ่มเป็นจุ่มอยู่พุ่นน่ะน้ำมัน กิ่งน้ำงามใหม่ เดี๋ยวขึ้นมาทางพี่กัน เบิ่งแน่จ้าพุ่น บ่แม่นบอกคักเด้พุ่น พุ่นน่ะเบี้ยน้อยๆพุ่นพุ่นน่ะสับลาบอยู่พุ่น เต็มอยู่ เบี้ยน้อยๆพุ่น นี่บ่คะทาง นี่อยู่ น้อยๆแน่ๆเขาก็สิเล่มเอา ขูดเอาดอกกำลังเป็นตะกิน ต้องเข้ามาดอกใบไม้ โอ้ยน้อยๆแน่ๆจังพี่ พี่น่ะดอกใหญ่ๆเพิ่นพี่น่ะ พุ่นน่ะ ถึงใบไม้ อื้อหือ แม่มันนี่ หลุดเอา <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเล่นบักหลุดเลย ดอกนี่น้อยนี่เพียบบ่ต้องห่วง พี่น้ำต้นจังสิพี่ สับลาบอยู่นี่ การเกิดของเพิ่น ไว้เพชรก็เสียไปใส่ละไม่มัน มึงดอกน้อยๆทั้งพี่กับพองกัน แม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ่นน่ะ เบิ่งแน่ อุ้ยปีกขวานทั้งพี่ไปเบิ่งทั้งพุ่นเบิ่งทั้งพุ่น อ้าว เดี๋ยวพี่จะไปเบิ่งฝากทั้งหมดเดี๋ยวพอเห็นมัน <coughs> ดอกน้อยๆตะเปาะแตะแปะอยู่นี่ โอ้ยใบไม้อยู่ในกระตา ว่าเฮ็ดมันหน่อยหลายเก็บเอาฮอดใบไม้ อย่าฝ่าตาลายเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่ หืม ม่วนนะจ๊ะเนาะม่วนม่วนม่วน ส่วนไปทางใดอีกเฮา พี่นี่พี่น้อง ข้างล่างนี่ โอ้โอ้ย อืม พี่ อืม ป๊าดติโถเบิ่งเบี้ยน้อยๆมานี่พ่อแม่พี่น้องมันสิเกิดให้จอยบ่นี่ พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีว่ะ พี่ตะวันไป เก็บทางใดล่ะเนาะเนาะ ไว้เพชรข่อยหายเงียบกิ๊บ สงสัยไปเจอดงเห็ดหูหนูเงียบปิ๊บเลย พี่จะไปเกิดเป็นช่อเป็นช่ออยู่พี่ คันอันเพิ่นบ่เต้นได้หน้าเพิ่นก็อันนี้ก็จนว่า เน่าทิ่ม เอาเอาเอา พุ่นน่ะ จนว่าแห้งเพิ่นขาดน้ำจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บเสยแล้วจังบ่ได้ตากยาก เก็บเลยจ้าเก็บเลย จังบ่ได้เสียเวลาเวลาไปตากยาก โอ้พี่ เกิดอยู่ขามคอนพี่ พี่น่ะดอกมันใหญ่นึงพี่น่ะ พุ่นน่ะ ดำว่าสันพุ่นน่ะ โอ้โหพี่ พี่จ้าพี่ โอ้ยทางนี้ก็จนว่า เปื่อยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยพี่น่ะ พุ่นน่ะ ดอกมันง่ายนึงนี่ พุ่นน่ะจ้ะ สวยเลิศเจิดเจิด สวยเลิศสวยเลิศดอกใหญ่ๆ มีอีกบ่คะ เบิ่งพี่ พุ่นน่ะ นึกว่าอันใบใหม่พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น เฮ้ย โอ้พุ่นน่ะตะหนาพุ่น พุ่นน่ะจ้า มีอีกบ่ ยกยกขอนลอยดู โอ้ พี่น่ะ <laughs> ดอกแน่นอนเลยว่าเพียบเลยแหละ ดอกเล็กๆนี่บ่ต้องห่วง เหลือแต่เอาปุ๋ยมาใส่ทันแล้ว ต้องตาดีๆเด้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ แน่มานี่นึกว่าใบใหม่นี่ เห็ดหูหนู จ้าเบิ่งนั่นนี่ โอ้ไว้ ไว้ไว้เพชรก็เสียไปใส่แล้วพี่เกิดอยู่ขามคอนพี่ ไว้เพชรเสียพ่อแม่พี่น้องเลย ว่าสิผ้าหัวในว่าท่าน <laughs> พากันทำเวลาไปไผไปมันมิดอ่อยจ่อย <laughs> นิสัยไปพ่อดงเฮ็ดแล้วเล่าก็ได้ มิดซีรี มิดซีรีปานปลากระบี้ได้น้ำ เป็นปลากระดีมันปลากระบี้จ่อยเลย จะแต่ว่าอยากเป่า โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง พี่อยู่ใต้โคนพี่เอาออกมาตำข้าง พี่นะ เบิ่งบ่ดีก็บ่ได้กินแล้วนี่ ผุนเห็นบ่พุ่น เกิดอยู่ใต้โคนต้นไม้พุ่น ดีนะที่มีแดดคันบ่มีแดดแล้วบ่ได้แหบ <laughs> บ่ได้แหบก็คือถึงว่าหมายถึงว่า บ่ได้กินบ่ได้เก็บนะจ๊ะเนาะ นี่บ่ ขอดกๆจักมองเลยนะ เอา มาสร้างว่าฝนตกใส่กันพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน่อยตกไปเต้นี่ มาเป็นพักๆ ล่นใส่หัวเป็นพักๆ จะฝ่าตกจะฝ่าตก เอาลง อ้าวฝนตกจะฝนตก เอาตามกล้อง ฝนนั่นฝนตกแดดออก ตนานี่หน้ากล้องก็ยังล่าอยู่สตกใส่กันเถอะ ให้ได้เบิ่งดีๆจักเที่ยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องว่าน่ะ แต่ตามกล้องนี่ก็พอแห้งอยู่ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะเด้อ อ้าวไว้เพชรข่อยไหม ไว้เพชรข่อยมีตีลิซิมลิม เสียงรถอัน เสียงรถอันไอ้อัมพลังซะ เรียนสงสัยเกิดอุบัติเหตุโอ้ยจนว่าแห้งทางนี้ ทางนี้จนว่าแห้ง แห้งก็เก็บ จังบ่ได้เสียเวลาเวลาไปตาก <laughs> หอดค้อนใหม่เฮ็ดมาหน่อยเก็บค้อนใหม่น้ำตื้มใส่กันจ้ะไปตากตื้มใส่กันพ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นนะพ่อแม่นว่าอีหลีมันเปื่อยมันเอาบ่ได้จ้ะนี่ เปื่อยแล้วเอ้า ทางนี้เด้ โอ้พี่นายถึงปลายไหมพี่ แห้งก็แห้งอีหลีอีหลอ แม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคอนนี่ พุ่นนะจ๊ะ พุ่นนะ พุ่น โอ้ยเบิ่งแน่ดอก ตัวกำลังงาม สุดยอดบ่ เก็บจะเก็บ ไปใส่น้อ พี่สุวรรณนี่ คันพ่อเฮ็ดคือจังบ่กรีดกรีด คือจังเงียบมิดซีรีแท้ มึงนั่นนี่จ้าดอกนี่มึงนั่นนี่ สงสัยพ่อเฮ็ดไรกรีดบ่ออกบ่พี่สุวรรณข่อย มึงนั่นนี่ พุ่นน่ะ หลายขนาด พุ่นน่ะเฮ้ยปานปลูกไว้ ตัว <laughs> ขูดเอา อืม เก็บแป๊บเดียวเลยครึ่งกระตาอยู่เด้อจ้ะ อู้พี่ทางพี่ พี่ใต้คอนใหม่พี่ นี่บ่ทางนี้ นี่ ไปหาต่อจ้า เบิ่งตรงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ อู้ยพุ่นน่ะ <laughs> สุดยอดบ่พุ่นหอดไปใหม่ไปเท่านี้ พุ่นน่ะจ้ะ เอ้ยสุดยอดสุดยอด พี่อีกดอกหนึ่ง ดอกบางใหญ่อยู่พี่ ดอกน้อยเอาไว้ก่อน หืม เบิ่งไงนี่ ยุ้มเอาเทีเดียวเลย <laughs> พอยุ้มได้ก็ยุ้มนะจ๊ะนะ มีว่าทาง น่าจะเกิดเป็นนั่นเต็มคอเนี่ยเนี่ยก็บ่ได้ พอได้ห้องว้าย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 เนี่ย อันนี้ว่าสันโอ้ยว่าสัน <laughs> โอ้ยว่าติ อู้พุ่นน่ะ น่ะเห็นบ่ โอ้ยพุ่นน่ะ แม่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเดี๋ยวจะหาว่าบ่บอกพุ่นน่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลี หืมพุ่นน่ะคอนหนึ่ง พุ่นน่ะจ้ะ โอ้ย ดอกน้อยๆนี่ก็เพียบ ดอกเล็กๆนี่ก็เพียบ นี่นะ โอ้โห ได้โอ้โหอยู่คอนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮีย ห้ามหล่นมือนะ เพิ่นบอกเจ้าของ เอ้ยพี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่นะ ดอกใหญ่ดอกงามอยู่นี่ อวบอัน โอ้ย เดี๋ยวๆบ้ายาวลงเต็มคอนไปพุ่น โอ้ยบางทางนี้ ดอกน้อยๆนี่อื้อพุ่นน่ะ ดอกกำลังงาม โอ้ย เบิ่งพี่มาเบิ่งพี่ เบิ่งพี่มาเบิ่งพี่ พุ่นน่ะ ปาดที่โทษดอกนี่โอ้โหพี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยอย่าเหีย ห้ามหล่นมือบ่แม่นพ่อแม่พี่น้องว่าอะไรคืออย่าเหียอย่าเหียน้องจอยติ <laughs> ห้ามหล่น ออกจากมือ เก็บทางพี่ต่อจ้ะ พี่เห็นบ่พี่ ขูดเอาน้ำคอนนี่ ปุ้ย เบิ่งตรงนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นนะ ดอกใหญ่ดีขนาด ดอกนี่ ดอกนั่นแล้วก็ดอกนี่ อันนั้นเปื่อยอยู่ปลายเพิ่นเปื่อยแล้วหาต่อจ้ะ ปาดมาเบิ่งช่อนี่หนึ่งช่อเบิ่งในนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่ช่อหนึ่ง สุดยอดบ่ พุ่นน่ะเทิงๆพุ่น พี่ เทิงๆพี่กับของคอยติพุ่นน่ะ อุ้ยมาพี่มาพี่ อือหือ งามอยู่จ้ะ ยังมีอีกอยู่ ยังมีอีกยังมีอีกโอ้ย ถึงมานอด อืมถึง สุดยอดเลย พุ่น พี่ป้าจิโต สุดยอดอีหลี <laughs> สะใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่มันนี่พูดอ่ะ โอ้โหพูดอ่ะ สุดยอดอีหลีเบิ่งแน่พุ่น โอ้ยคักขนาด เลิศเลอ perfect นะจ๊ะเนาะ สุดยอดอีหลี พุ่น พุ่นอ่ะ เป็นช่อคักขนาดเฮ้ย เป็นช่อเป็นช่อเพิ่นได้กาบไม้เพิ่นได้น้ำซะแล้ว เลิศขนาดจ้ะโอ้พุ่นทางพุ่น ข้างล่างพุ่นก็มีพุ่น เหลือไปเห็นพอดี พุ่น เดี๋ยวเอาตรงนี้กันนี่ โอ้ย บุ้ยพุ่น อืออืออือ พุ่นนะ <laughs> อือ โอ้ในขอนไม้พุ่นก็มี เบิ่งแน่นี่จ้ะ ขอนไม้นอนอยู่พุ่นก็มีพุ่น เห็นบ่ ลื่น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 ลมลม เก็บมันขนาด มีบ่ทางที่ น่าจะมีเนาะ เห็นดอกเดียวคอลอยอยู่นี่ <laughs> ดอกเดียวก็เอาจ้ะ ดอกเดียวก็เก็บ มีบ่ข้างล่างนี่คะ น่าจะมี ก็บ่มี โอเคค่ะ หาต่อจ้ะ เป็นจังไดจ้าพ่อแม่พี่น้อง พูดนะ เฮ้ย ภูมิใจอีหลีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดเครื่องกระตาเครื่องกระบุงจอยเลย ตามหาพี่สวนก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องจักเต้าเสียไปใส่ สงสัยเราไปเจอคุ้มทรัพย์ แล้วปากบ่ออก แล้วเงียบกริบเลยยายนะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ที่ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าได้พ่อแม่พี่น้องกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมด้วยจ้าเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนรวยอย่างเดียวมีสุขภาพพลานามัย ที่ดีนะจ้าเด้อ กราบขอบคุณหลายๆอุ้ยฝนตกเสนาจอย ที่เขามาเป็นกำลังใจให้จอยต้องขอโทษขออภัยที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้อง ลูกเต้าก็บ่มี จักไปยากอีหยัง บ่ได้ตอบคอมเมนต์